เหลืออีกสองต้น ลอกออกมา ลอกออกมาค่ะ นี้ หักเลยค่ะหักเลย มือปอกนะคะปอกปอก หักเลย ก็จะยาวหน่อยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> กะว่าจะปอกให้ จะปอกให้เสร็จเลยค่ะ คุณไก่ก็เสียงดีจังเลยเพื่อนๆยังไม่เคย ยังไม่เคยเห็นแกงบอนนะคะ วันนี้ ค่ะ นี่ วันนี้จะแกงบอนเนี้ย มันจะคล้ายๆเรา สายบัวค่ะ นี่เลย ต่างกันค่ะ คนไทยก็จะใส่ กะทิค่ะใส่กะทิแกงบอนใส่กะทิหรือไม่ก็แกงส้ม ทำแกงส้มว้าโอ้โห หักอย่างนี้เลย เห็นไหมคะขาวจั๊วะเลย เนี่ย มันจะคล้ายๆเรา สายบัวค่ะเนี่ย มันจะคล้ายๆเรา สายบัวค่ะชึบนี่ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆได้เยอะมากเลยค่ะแกงหม้อค่ะเสียงดีมากๆเลย เนี่ยหักเอาเลยค่ะ เราปอกเปลือกออกแล้วเราจะหักได้อย่างนี้เปาะ เปาะอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ เวลาแกงแกงเหมือนหน่อไม้ค่ะ เราก็จะมีใส่เห็ดฟาง นี้ หักเลยค่ะหักเลย มือปอกนะคะปอกปอก หักเลย น้ำค่ะลวก ลวกน้ำ เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วไปลวกน้ำค่ะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะ มาคั้น นี่ เมื่อเช้าก็ไป ไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะไปเก็บมาเพื่อนๆไปเก็บมาเขาออกก็ จืด ได้มาแล้วนี่ค่ะนี่โอ้โห บอนค่ะบอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาปอกบอนค่ะบอน บอนนะคะ ถ่ายยาวหน่อยค่ะประมาณ สี่นาทีค่ะเพื่อนๆ เรา มาแกงแบบไทยๆก็จะใส่กะทิค่ะ ตามเครื่องแกงเหมือน ก็จะยาวหน่อยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> กะว่าจะปอกให้ จะปอกให้เสร็จเลยค่ะ คุณไก่ก็เสียงดีจังเลยว้าโอ้โห หักอย่างนี้เลย เห็นไหมคะขาวจั๊วะเลย ค่ะ แต่ทางภาคอีสานก็จะแกง แกงเหมือนแกงหน่อไม้ส่วนมากจะแกง จะแกงเหมือนแกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้ถนนก็แบบนี้แหละค่ะ นี่เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วค่ะ แกง เราจะต้อง เสร็จแล้วจะไปลวกน้ำไม่โดนดินเอาวางวางไว้ข้างนอกก่อน แชะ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  นะนี่นี่เปลือกของเขา เปลือกของเขาค่ะ นี่ก็ ใบอ่อนเขาไม่เอานะคะใบอ่อนไม่เอาจืดอุ้ยยาว ยาวเลย ใบอ่อนไม่เอา โอ้ย พอมาถึงที่นี่ก็เบิ้ลจังเลย <laughs> ค่ะได้หลายค่ะ นี่ ปอกออกมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆปอกแบบนี้ เยอะเลย นี่นะคะ แต่ทางภาคอีสานก็จะแกง แกงเหมือนแกงหน่อไม้ส่วนมากจะแกง จะแกงเหมือนแกงหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆชึบนี่ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆได้เยอะมากเลยค่ะแกงหม้อ นะคะ แกงบอลค่ะเพื่อนๆ เชื่อแน่เลยว่า แกง เราจะต้อง เสร็จแล้วจะไปลวกน้ำ แกงได้หม้อหนึ่งเลย โอ้ย นี่ อย่างเงี้ย มันจะคล้ายๆเรา สายบัวค่ะน้ำยานางค่ะ คั้นน้ำยานางแล้วก็แกง แกงเหมือนแกงเปิดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ลอกออกมาแบบนี้จะเอาบอลไปแกงค่ะ ต้องปอกออกลอกออกแบบนี้นะคะลอกออก เอาแต่ข้างในสีขาวๆค่ะ ก็ ไม่โดนดินเอาวางวางไว้ข้างนอกก่อน แชะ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  จะเอาบอนไปแกงค่ะ ต้องปอกออกลอกออกแบบนี้นะคะลอกออก เอาแต่ข้างในสีขาวๆค่ะ ก็ ค่ะได้หลายค่ะ นี่ ปอกออกมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆปอกแบบนี้ เอา มาแกงแบบไทยๆก็จะใส่กะทิค่ะ ตามเครื่องแกงเหมือน เหมือนแกงทั่วๆไปค่ะแกงทั่วๆไป นี่เลย จะแกงบอนให้ทานค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ ต้นหนึ่งก็ได้หลายเยอะดั้งเดิม ของ ทางภาคอีสานค่ะ ภาคคนไทยก็ทานเหมือนกันค่ะแต่การ ทำ ปรุงเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปถ่าย นี่ อันนี้ปอกให้ดูวิธีการ เหมือนแกงทั่วๆไปค่ะแกงทั่วๆไป อย่างเงี้ย มัน คล้ายๆเรา สายบัวค่ะ นี่ อันนี้จะแกงบอนถ่ายยาวหน่อยค่ะประมาณ สี่นาทีค่ะเพื่อนๆอ่าสุดท้ายแล้ว อืด อืดปอกง่ายค่ะ ปอกง่ายมาก ปอกง่ายมากเลยเพื่อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเยอะเลยค่ะหม้อหนึ่งค่ะ แกงได้หม้อหนึ่งค่ะ เนี่ย มัน คล้ายๆเรา สายบัวค่ะนี่โดนดินเอาวางวางไว้ข้างนอกก่อน โดนดินแฉะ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  นะนี่นี่เปลือกของเขา เปลือกของเขาค่ะ นี่ก็ ใบอ่อนเขาไม่เอานะคะใบอ่อนไม่เอารสต่างกันค่ะ คนไทยก็จะใส่ กะทิค่ะใส่กะทิแกงบอนใส่กะทิหรือไม่ก็แกงส้ม ทำแกงส้ม เหมือนแกงทั่วๆไปค่ะแกงทั่วๆไป ขาวจั๊วะเลยเห็นไหมคะ น่าทานมาก อ่าเพื่อนๆเคย ทานไหมคะแกงบอนจ้ะแกงบอนอืมเห็นไหม อาหาร อาหาร แกงได้หม้อหนึ่งเลย โอ้ย นี่ เหลืออีกสองต้น ลอกออกมา ลอกออกมาค่ะ ตืดอุ้ยยาว ยาวเลย ไม่เอาไม่เอา น้ำยานางค่ะ คั้นน้ำยานางแล้วก็แกง แกงเหมือนแกงเปิดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ลอกออกมาแบบนี้นี้ หักเลยค่ะเอ้ย มือปอกนะคะปอกปอก หักเลย ก็หักมันอย่างนี้เลยค่ะ เราปอกมาอย่างนี้ปอกรสต่างกันค่ะ คนไทยก็จะใส่ กะทิค่ะใส่กะทิแกงบอนใส่กะทิหรือไม่ก็แกงส้ม ทำแกงส้ม